สวัสดีครับ สวัสดีหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ติดตามและก็รับชมในเรื่องของไม้ใบสวยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของบอนสีนะครับ บอนสีต้นนี้นะครับ เป็นลูกไม้ใหม่นะครับ ที่ เลี้ยงดูแลนะครับ โดยคุณ Aekarat Kantachatkul นะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ พอดีต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ใหม่ที่ผมเห็น คุณ Aekarat นะครับโพสต์ในกลุ่มบอนสีนะครับ เมื่อวันประมาณวันที่ 7 ที่ 8 นะครับ วันนี้วันที่ 10 กันยายนนะครับ 2564 นะครับ ก็เลยขอแบ่งนะครับกับคุณ Aekarat นะครับได้มาต้นหนึ่งนะครับ เป็นไม้แยกหน่อนะครับ ถึงแม้จะเป็นลูกไม้ใหม่ก็พอไปพบเห็นคุณ Aekarat โพสต์ในเพจกลุ่มบอนสีนะครับ ก็ต้อง เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ พอได้เห็นภาพต้นแม่ของเขาแล้วนะครับ เรียกได้ว่า แต้ม ป้ายนะครับ สีของใบนะครับ รูปทรงใบนี้ สะดุดตามากเลยนะครับ ก็เลย ขอแบ่งกับคุณ Aekarat นะครับ เป็นไม้แยกหน่อมา1ต้นนะครับ ก็ไม้ก็ถึงวันนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับ วันนี้นะครับอยากพาหลายๆท่านนะครับ ได้มาเห็นความงามของ แม้จะเป็นลูกไม้ใหม่นะครับ ที่ยังไม่มีชื่อนะครับ สอบถามคุณ Aekarat ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ เป็นลูกไม้ใหม่ที่ยังไม่มีชื่อ แต่ความงามของเขาผมว่ามีความโดดเด่นมากนะครับ ก็เลยอยากจะทำคลิปสั้นๆนะครับ ให้ หลายท่านหลายคนนะครับที่ชื่นชอบบอนสีนะครับ ได้เห็นความงามของลูกไม้ใหม่ต้นนี้นะครับ เพราะว่าใบของเขานั้นนะครับ ความโดดเด่นนะมีอยู่แน่นอนนะครับ เกือบทุกๆต้นที่เป็นลูกไม้ใหม่ที่อาจจะพบเห็นว่าที่เกิดจากการปรับปรุงพันธุ์และได้ต้นลูกไม้ใหม่ขึ้นมาจำนวนมากนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในจำนวนหลายร้อยหลายพันต้นนะครับ ที่อาจจะอยู่ในมือของกลุ่มผู้ที่เป็นนักปรับปรุงพันธุ์และก็สวนบอนสีหลายๆสวนนะครับ ต้นนี้นะครับก็จะมาแนะนำให้รู้จักนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่มีโอกาสได้เห็นและก็ประทับใจมากเมื่อแรกเห็นนะครับ โดยเฉพาะได้เห็นต้นแม่ที่คุณ Aekarat ได้ลงโพสต์คู่กับ ต้นแยกหน่อที่ลงไว้ในกลุ่มเพจบอนสีนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับ ครับผมลูกไม้ใหม่แยกหน่อต้นนี้นะครับ ก็มีอยู่3ใบนะครับ ผมจะขอรีวิวแล้วก็พาดูชม3ใบของเขาที่เป็น ที่ได้จากขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะครับ ก็มาดูลักษณะสีใบนะครับ ซึ่งอาจจะยังไม่โตเต็มที่นะครับ สีใบลักษณะรูปทรงใบก็ยังไม่ออกคล้ายกับต้นแม่ที่เรียกได้ว่าเป็นต้นที่ สมบูรณ์โตเต็มวัยแล้วนะครับ ก็จะพามาดูนะครับ สีพื้นนะครับของไม้แยกหน่อก่อนนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ พื้นใบของเขาจะเป็นพื้นใบสีม่วงแดงนะครับ คล้ายๆกับผ้าทอ ย้อมสีนะครับ คล้ายๆกับผ้าทอผ้าไหมมัดหมี่นะครับ ของทางพื้นบ้านอีสานเลยนะครับ หลายคนหลายท่านที่เป็น เคยเห็นผ้าไหมนะครับผ้าทอมือโบราณนะครับจะคุ้นตามากกับสีนี้นะครับสีม่วงนะครับสีม่วงอมชมพูอมแดงนะครับนี่คือสีพื้นใบความสวยงามของลูกไม้ต้นนี้นะครับที่ผมเรียกได้ว่าที่พูดไปเมื่อกี้นะครับว่าประทับใจเมื่อแรกเห็นเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะโดยความส่วนตัวนั้นนะครับเคยเห็นแล้วก็มีชีวิตนะครับเป็นลูกพื้นบ้านอีสานนะครับที่เคยเห็นผ้าทอของคุณยายสมัยเราเป็นเด็กแล้วก็เห็นท่านใส่อยู่นะครับตั้งแต่เห็นเป็น ไหมนะครับเป็นหนอนไหมเป็นรังไหมนะครับจนเป็นผ้าทอผ้าซิ่นที่ออกสีม่วงแดงอย่างนี้นะครับทำให้นึกถึงผ้าทอมัดหมี่ของพื้นบ้านอีสานเลยขึ้นมาเลยทันทีนะครับก็เลยชื่นชอบมากเป็นพิเศษนะครับสำหรับลูกไม้ใหม่ต้นนี้นะครับพื้นใบสีม่วงนะครับพื้นใบสีม่วงนะครับ แล้วก็มีแต้มนะครับมีแต้ม สีขาวนะครับแต้มขาวแต้มเขียวนะครับ รวมถึงแต้มชมพูด้วยนะครับ อันนี้คือ ไม้สำหรับไม้ที่ยังมีขนาด3ใบนะครับเดี๋ยวเราลองมาไล่ดูนะครับว่าคร่าวๆถ้าพัฒนาการของไม้แยกหน่อนะครับ ใบแรกนะครับใบแรก มาดูใบแรกแล้วก็ระยะ ที่ใบใหม่ขึ้นมานะครับเขาจะมีความแตกต่างของรูปทรงใบและก็สีนะครับอันนี้เป็นใบที่1นะครับเป็นใบที่1จาก3ใบนะครับ ใบที่2นะครับใบที่2เป็นใบนี้นะครับจะเห็นว่ามีแต้มเขียวเพิ่มขึ้นมานะครับนอกจากแต้มขาวแล้วก็ชมพูนะครับ อันนี้เป็นใบที่3นะครับของไม้แยกหน่อลูกไม้ของคุณ Aekarat นะครับ ครับนี่คือ ความงามพื้นฐานนะครับของลูกไม้ใหม่ต้นนี้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับความงามซึ่ง มีรูปภาพต้นแม่นะครับของลูกไม้ใหม่ต้นนี้ให้ได้ชื่นชมความงามนะครับว่าจะเหมือนกับที่ผมได้บรรยายได้พูดคุยไว้ไหมนะครับว่า ยังคล้ายๆยังกับผ้าไหมทอมัดหมี่สลับแซมแต้มสวยมากนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับมาชมความงามต้นแม่นะครับเป็นรูปภาพความงามของต้นแม่ลูกไม้ใหม่ของคุณ Aekarat นะครับที่ยังไม่ได้รับการตั้งชื่อนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับผมจะ ทิ้งลิงก์นะครับไว้ท้ายคลิปนะครับใน channel ปลูกไม้นะครับให้ท่านที่สนใจได้สอบถามไปอย่างเจ้าของลูกไม้ใหม่ต้นนี้นะครับอาจจะยังมีแบ่งอยู่หรือว่าอย่างไรก็ลองสอบถามนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับวันนี้นะครับก็มาเรียกได้ว่าเป็นการแนะนำให้รู้จักลูกไม้ใหม่นะครับนอกจากหลายๆท่านที่ กำลังชื่นชอบและก็กำลัง แสวงหาบอนสีสวยๆนะครับอาจจะเป็นบอนที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วที่กำลังเป็นที่นิยมปลูกครับเดี๋ยวมาดูความงามของลูกไม้ใหม่ต้นนี้ต้นแม่กันนะครับผมท้ายคลิปนะครับคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะให้ชมความงามนะครับ ฝากนะครับขอบคุณนะครับคุณ Aekarat นะครับ Kantachatkul นะครับที่ได้แบ่งลูกไม้ใหม่สวยๆต้นนี้ให้ได้มาปลูกเลี้ยงและก็ชมความงามนะครับครับขอบคุณมากครับ